ตอนนี้ช่างกำลังทา รางระบายน้ำนะครับ ก่อนเราจะทาเนี่ยเราต้อง ทำความสะอาดออกให้ดีๆนะครับ นี่ ผมใช้ อะไรเขาเรียกอะไรให้เฟชเชอร์ฉีดแล้วนะครับ ฉีดแล้วปล่อยให้แห้งครับ นี่ก็ กำลังจะเริ่มทาครับ โดยใช้แปรงครับไม่ใช้ลูกกลิ้ง <laughs> เพราะว่าลูกกลิ้งเราไม่ได้ซื้อมานะครับ ทาด้วยกันสองรอบด้วยกันนะครับ คือนี่คือ เราแก้ปัญหาน้ำรั่วซึมนะครับ ถ่ายไม่เห็นหัวช่างนะ หน้าตาช่างก็ไม่ต้องเห็นนะครับ ไม่เปิดเผยครับ
รอเลยยี่
อันนั้นถ้าตาช่างดูแล้วจะได้นอนตัวนั้นไม่หลับครับไม่ต้องดูหรอก
แล้วเด้อพี่น้องนะ ไปเนี่ย
เปิดทานเบิดตัวพอ
เบิดเลยดิ
เพื่อนมันเนี่ยคือประทานน้ำ ประทานเบิดนั่น
บ่อยากจะเท่เลยดิ
เออโหกูหลงเมื่อกี้กูว่าไทยนี่หว่า มาอีกแล้ว น้ำมันมาอังอยู่ตรงนี้อ่ะมันก็เลยซึมลง ให้มันทั่วๆให้มันทั่วๆ เออ
มันอยากมั่วหน่อย เป็นได เดี๋ยวตัวบัด นี่
นี่วิธีหนึ่งคือเราเทลงเลยนะครับเทแล้วก็หาดเลย เอาแปรงกวดกวดกวดเลย อันนี้ไม่ใช่ช่างมักง่ายนะครับ ช่างอยากให้สีมันหมดเร็ว มีงานที่ไหนก็ติดต่อเรามาได้นะครับ แต่เราจะว่างไปหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ช่วงนี้งานโดดซ่วมเยอะ โอ้ขานขนของลงดิ โคตรสวยเลยเหี้ย
ที่วางไงเว้ย ไอ้
แบบนี้เนอะ โอ้
น้ำแล่นปืดแล่นปืดตรงที่นี่
เปิดแล้วมันลื่น น้ำสิบ่ชะลอเลยคันมันลื่นมันน้ำสิบ่ชะลอไงสิบ่ซึมลงไงมันสิแล่นไปเลยไง จริงแล้วมันต้องซื้อถังใหญ่มาทาเบิดเลย
ทั้งหน่อยขึ้นยากอยู่
จบคลิปกลับไป